ซื้อข้าวสิบกล่องแถมฟรี ไอโฟน สิบห้า
เฮ้ย ให้โทรศัพท์เลยเหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยเอานะคุ้ม
ฉันก็เอา
เอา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 
เอาเลย
เอาใช่ไหม
เอาสิบกล่องได้
เอา
ไอโฟน สิบห้า
ว้ายเอาเฮียไปทำมาเลย
เอามา
เอาสิ
จัดไป
ใจป่ามากไอโฟนสิบห้าอย่างแพง
อ่าได้แล้ว
โอ้
เท่าไหร่เฮีย
สองร้อยแปดสิบ
ยสองร้อยแปดสิบบาท
เฮ้ย
ได้ ไอโฟน สิบห้านี่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะเนี่ย
ใช่คุ้มแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะจ่ายไหนเฮียไอโฟน
เนี่ยคิดว่าอ้วนจะตุ่ตีกันรู้สึกเนี่ย
เอามาก่อนเลย
ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้
รู้นะรู้ นี่คือ ไอโฟน สิบห้าทำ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 
อ่ะแกสองคนเปิดเลย อะไรวะ
เฮีย
อะไรอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย ไอโฟน สิบห้าที่ไหนเนี่ยรุ่นเก่าของหนูอีกเนี่ย
ใช่ ไอโฟน ห้า รุ่นเก่าของพวกเราอีกเนาะ
ใช่สิ
อ้าวก็อูก็ให้ตามคำบอกแล้วไงตามป้ายบอกเลย
แม่เดี๋ยวฟ้องเลยเนี่ย
ฟ้องเรื่องอะไรอ่ะ
ข้าวเนี่ยข้าวกี่กล่องสิบกล่อง
คือกล่องไง
ฟรี ไอโฟน สิบห้า
ก็ถูกไง
นี่ ไอโฟน ห้า
อ่ะแล้วนี่ไอโฟนอะไร
ห้า
อันนี้
ห้า
อันนี้ห้า
ห้า
ห้าสาม
สิบห้า
ห้า
ครบบ้าหรือเปล่าเฮีย
เออ
นี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลยนะเนี่ย
เฮียเอาจริงๆมีอะไรที่จริงบ้างนี่เฮีย
นี่พวกรู้จะบอกอะไรกันนักหนาวะของฟรีมึงมีในโลกที่ไหน
มีอย่างหนึ่งเฮีย
อะไร
กินฟรีไงไปค่ะ
เฮ้ยไอ้อะอะพ่อยอะพ่อยมึงเรื่องผมยังไงวะ